และตอนนี้ต้องลุ้นด้วยนะครับเรื่องของพายุจรที่อาจจะเดินทางหรือว่าพัดผ่านเข้ามาหลังวันที่
เข้ามา
20 กันยาก็บอกว่ารูปแบบนี้อาจจะเกิดน้ำท่วมได้แล้วก็แต่ก็ยังยืนยันนะครับว่าการน้ำท่วมครั้งนี้จะเป็นคนละอย่างกับน้ำท่วมใหญ่ในปี
ค่ะ
54 นะครับสามารถติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้จากรายงานครับ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะสถานการณ์น้ำเรียกได้ว่าน่าเป็นห่วงพอสมควรนะคะโดยเฉพาะเรื่องของจังหวัดเชียงรายวันนี้สทนช.มีการถอดบทเรียนด้วยแล้วต้องคุยกันเรื่องน้ำเรื่องสถานการณ์ตอนนี้อยู่กับท่านเลขาสทนช.นะคะท่านดร.สุรศรีกิติมณฑลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านคะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราต้องคุยกันตกลงแล้วเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงพอสมควร
ครับ
สถานการณ์มันจะเป็นอย่างนี้ไปอีกพอสมควรไหมคะ
ของที่จังหวัดเชียงรายครับ
เอาเชียงรายก่อน
เชียงรายสำหรับเชียงรายนะครับ หลังจากในช่วงนี้เนี่ยปริมาณฝนในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนเนี่ย
ค่ะ มันเยอะ
จะค่อนข้างลดลงนะครับลดลงแล้วก็ฝนจะมาหนักในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็จะมาตอนกลางของประเทศนะครับช่วงประมาณสักกลางเดือนนี้คือตั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่
ค่ะ ค่ะ
12-13 เนี่ยก็เริ่มละที่จะมีปริมาณฝนที่จะค่อนข้างหนัก แล้วก็ค่อนข้างที่จะตกต่อเนื่องด้วย
ค่ะ
นะครับแต่ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนเนี่ยฝนจะลดน้อยลงเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่จะทำให้ในส่วนของปริมาณน้ำในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยก็จะเริ่มทยอยที่จะระบายลงสู่โขงไปแต่อย่างไรก็ตามในส่วนของแม่น้ำโขงก็มีปริมาณน้ำค่อนข้างที่จะมากนะครับแต่ณขณะนี้ก็ยังระบายได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับโดยที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติครับพรุ่งนี้ครับจะไปตั้งศูนย์อำนวยการน้ำส่วนหน้าที่จังหวัดเชียงรายเลยนะครับที่จะลงไปช่วย
ค่ะ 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 ค่ะ
พี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายที่จะบริหารจัดการน้ำให้เป็นทั้งระบบในการที่จะเร่งบริหารจัดการในส่วนนี้ครับโดยที่ทางรัฐบาลก็ได้สั่งการเรามานะครับที่ให้ช่วยดำเนินการให้อย่างเต็มที่ตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ มวลน้ำทั้งหมดเนี่ยมันเยอะไหมคะแล้วก็เป็นการที่ท่วมอันนี้ต้องถามจริงๆในรอบหลายสิบปีเลย
ใช่ครับมวลน้ำในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับเพราะว่าคือฝนตกในตัวบ้านเราเองเนี่ยถึง300กว่ามิลลิเมตรเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงแค่วัน2วัน3วัน
ค่ะ
300กว่ามิลลิเมตรก็ถือว่าเป็นปริมาณฝนที่หนักมากเลยในพื้นที่ของทางโซนนั้นโดยเฉพาะอำเภอแม่สาย
ค่ะ แล้วก็บวกกับน้ำจากพม่า
นะครับบวกกับในส่วนครับ
เมียนมา
ในขณะเดียวกันเนี่ยน้ำต้นน้ำนะครับทางแม่น้ำสายน้ำลวกเนี่ยมันก็อยู่ทางประเทศเมียนมานะครับตรงนี้เนี่ยก็รวมลงมาตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ปริมาณน้ำเนี่ยจำนวนมากที่เข้ามานะครับ
ค่ะ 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 ทั้งหมดจะไปออกตรงไหนและอย่างที่บอกเราเป็นห่วงทางภาคอีสานมันออกน้ำโขงถูกไหมคะ
ไปออกน้ำโขงทั้งหมดครับสำหรับที่จังหวัดเชียงรายณขณะนี้นะครับที่เชียงใหม่ตรงที่ทางแม่อายฝางตรงนั้นเนี่ยก็จะไปออกที่โขงทั้งหมดด้วยเช่นเดียว้กันเพราะว่ามันเป็นลงที่ทางน้ำกกนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ โอ ค่ะ ค่ะแล้วอย่างนี้ไอ้ที่ผ่านไปนี่จะน่าเป็นห่วงก็จะมีปริมาณน้ำและความเดือดร้อนเหมือนที่เชียงรายไหมคะ
ที่ไหนนะครับ
และมวลน้ำก้อนนี้ค่ะที่เราจะไหลส่งโขงอะค่ะ
มวลน้ำก้อนนี้ก็ พื้นที่ท้ายๆน้ำเช่นทางเชียงของอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะได้รับผลกระทบในระดับหนึ่งนะครับตรงนี้ก็มวลน้ำก็จะเคลื่อนผ่านไปในแต่ละพื้นที่ตรงนั้นนะครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง อย่างที่ผมนำเรียนครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติจะ
อืม
ไปตั้งศูนย์ในการน้ำส่วนหน้าเลยที่จะ
ค่ะ
บูรณาการทุกภาคส่วนที่จะช่วยกันในเรื่องของการที่จะคลี่คลายสถานการณ์น้ำให้เร็วที่สุดที่จะให้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบให้น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับ
อืม ค่ะ อืมรีบเตือนเลยไหมคะตอนนี้ว่าตรงไหนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีภาพติดอยู่บนบ้านอีกอ่ะโอ้
ก็ในส่วนที่เราเตือนไป ส่วนที่เราเตือนไปนะตอนนี้นะครับก็คือในส่วนของเชียงรายนั้น
ค่ะ อ่า
สถานการณ์ในพื้นที่อื่นๆเนี่ยก็คงไม่หนักมากก็จะค่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
คลี่คลายสถานการณ์ลงเรื่อยๆนะครับตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เรากำลังเป็นห่วงอยู่เนี่ยเราได้ไปประชุมที่
น้ำจะลดลง ค่ะ เออ ค่ะ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะ
อืม
ทางจังหวัด ริมโขง
เมื่อวานเห็นภาพอยู่ค่ะ
นะครับตรงนี้นะครับตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ทราบนะครับว่าสถานการณ์แม่น้ำโขงเนี่ยมันจะเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็มันมีแนวโน้มที่มันจะล้น
อืม ค่ะ โอ
ตลิ่งนะครับที่จังหวัดเชียงที่อำเภอที่ทางเชียงคาน
้ ค่ะ เชียงคาน
นะครับที่ของจังหวัดเลยแล้วก็ทางหนองคาย
อ่ะ เลย หนองคายค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้เนี่ยเราก็มีการที่จะให้ข้อมูลเพราะว่าเราเชิญทั้ง
ค่ะ อืม
จังหวัดนะครับในส่วนของที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดนั้นๆเนี่ยเข้าร่วมประชุมกับเราโดยผ่านออนไลน์ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ใช้ที่นครพนมเนี่ยเป็นที่ประชุมนะครับตรงนั้นเนี่ย
อืมอืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ได้มีการแนะนำนะครับว่าหนึ่งในเรื่องของการที่จะต้องไปดูนะครับว่าสถานที่สำคัญเช่นในเรื่องของโรงพยาบาลหรือในส่วนของสถานสำคัญต่างๆเนี่ยที่จะต้องมีดำเนินการในเรื่องของการบล็อกพื้นที่เหล่านั้นที่จะไม่ให้น้ำเข้าล้นเข้าไปท่วมในพื้นที่เหล่านั้นไหมเพราะว่าในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเราเองเนี่ยมันจะเจอสถานการณ์ในลักษณะที่ว่าน้ำในแม่น้ำโขงเนี่ยมันเอ่อล้นในระดับหนึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยฝนจะค่อนข้างที่จะหนัก
อืม อืม
มากพอสมควรนะครับในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในสัปดาห์นี้เป็นต้นไปนะครับก็
อืม อืมค่ะ ค่ะ
แล้วจะตกต่อเนื่องในระดับหนึ่งด้วยนะครับ
ค่ะ สุดท้ายแล้วมีการไปตั้งคำถามว่าเราเนี่ยเคยคุยกันหลายครั้งว่ามันจะไม่ได้วิกฤตอะไรเหมือนปี54หรอกแต่ทีนี้ในบางพื้นที่อะค่ะมันกลายเป็นแบบว่าโอ้โหหนักยิ่งกว่า
ใช่ครับ คือฝน
เออ
ในปี 54 เนี่ยภาพจำเราในลักษณะที่ว่ามันจะเป็นเหนือตอนล่างแล้วมันบ่าลงมาจนถึงภาคกลางกรุงเทพมหานครในลักษณะแบ่บนั้นเลยแต่ใน
อืม เออ ใช ค่ะ
ปีนี้เนี่ย
เออ
สิ่งที่มันเป็นเนี่ยมันเป็นเฉพาะจุด
อืม
ฝนมันตกเฉพาะจุดที่มันตกจำนวนมากๆเฉพาะจุดอย่างเช่น
อย่างที่ 300
ใช่ครับอย่างที่เชียงรายที่ประสบเหตุนะครับทั้ง
อ่ะ เออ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 
พะเยาแพร่น่าน
ลักษณะเดียวกัน
ในลักษณะแบบนั้นครับ
อ่า
ในกรณีของจังหวัดเชียงรายที่ทางแม่สายเนี่ยประสบเหตุเนี่ยก็ลักษณะทำนองให้นึกถึงสภาพลุ่มน้ำยม
ค่ะ อืม
ของที่จังหวัดแพร่ก็ได้รับผลกระทบเสร็จมาก็เลยจะมาสุโขทัยต่อเนื่องมาเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า
อืม ค่ะ อืม
ทางต้นน้ำเนี่ยมันไม่มีแหล่งเก็บน้ำที่จะรองรับน้ำจำนวนมากๆตรงนี้น่ะมันก็จะบ่าลงมาในลักษณะแบบนี้
อ๋อ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะทีนี้จากเนี้ยไปอะค่ะถ้าจะเห็นภาพก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมตกเฉพาะจุด แล้วก็จะเป็นบ่าแบบนี้เหรอคะ
ใน มันก็จะไม่
เออ
นะครับในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็ตกกระจายในระดับหนึ่งนะครับ
เออ อืมค่ะ
แต่บางจุดเนี่ยก็จะตกหนักมากพอสมควร
เออจากนี้ใช่ไหมคะ
ในลักษณะแบบนั้นใช่ครับจากนี้ครับผมในส่วนของภาคกลางตอนกลางของประเทศเนี่ยก็ในช่วงนี้เนี่ยก็จะมีแนวโน้มที่จะมีปริมาณฝนมากในระดับหนึ่งแต่อย่างที่เราบริหารจัดการก่อนหน้านี้มาเนี่ยที่พยายามเร่งเอาน้ำ
อ๋อ อืม อ๋อ ค่ะ ห้องน้ำ
ระบายท้ายเขื่อนเจ้าพระยาไปในระดับหนึ่งณขณะนี้ก็ถือว่าทางเหนือเขื่อนเจ้าพระยาเราสามารถที่จะรองรับน้ำได้ในระดับหนึ่งเลยก็จะเป็นการบริหารจัดการ
อืม อืม ค่ะ
ตรงนี้อย่างเต็มที่ครับ
ค่ะ สุดท้ายตอนนี้เป็นห่วงเรื่องอะไรแล้วก็อยากให้ฝากบอกประชาชนหน่อยค่ะ
ก็อยากจะ ในส่วนของที่ทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้มีการประชุมนะครับล่วงหน้าในการที่ให้ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยที่ให้ข้อมูลทั้งทางกรมชลประทานทางจังหวัดนะครับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตรงนี้เนี่ยข้อมูลเหล่านี้เนี่ยทางหน่วยงานจะต้องเอาไปดำเนินการต่อให้กับพี่น้องประชาชน
อืม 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 ค่ะ อืม
คือผมมองว่าการทำงานในเชิงป้องกันจะดีกว่าในเรื่องของการทำงานในเชิงบรรเทา
อืม อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้น ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเราให้ก่อนล่วงหน้าเพราะนั้นก็ต้องไปดำเนินการให้ไปแล้วก็เพราะนั้นก็ต้องไปดำเนินการในเชิงป้องกันในตรงนี้ให้มากขึ้นนะครับแล้วก็
ให้ไปแล้วด้วย อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ฝาก ก็พี่น้องประชาชนนะครับก็ในเรื่องของการติดตามข้อมูลข่าวสารก็เป็นเรื่องที่จำเป็นสำคัญแล้วก็ข้อมูลข่าวสารที่ทางหน่วยงานภาครัฐนะครับที่ไปแจ้งเตือนหรืออะไรตรงนี้เนี่ย
อืมอืม อืม อืม
ถ้าหน่วยงานภาครัฐให้ข้อมูลแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงเพราะนั้นก็ให้เชื่อถือในเรื่องของข้อมูลที่ภาครัฐที่ได้มีการแจ้งเตือนในการแนะนำตรงนั้นไปเนี่ย
อืม อืมอืม อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะได้ลดปัญหาในเรื่องของความเสียหายในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเอง
เอาอยู่ใช่ไหม
ในส่วนของพื้นที่ภาคกลางลงมาตรงนี้เนี่ย
อืม
ในวันที่ 15 นี้เราก็จะไปตั้งศูนย์บริการน้ำส่วนหน้าที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยครับถึงแม้คนของสทนช.จะน้อย
อืม อืม
แต่เราเห็นความจำเป็นสำคัญว่าเราจะต้องทำงานเชิงรุกในเชิงป้องกันตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องไปตั้งตรงนี้เพื่อที่จะบริหารจัดการให้มันอย่างเต็มที่เพราะนั้นถ้ากรณีที่จะ
อืม อืม
มีแนวโน้มที่จะท่วม
อืม
อาจจะไม่ท่วมหรือถ้ามีแนวโน้มท่วมมาก
อืม อืม
ก็อาจจะบรรเทาให้ท่วมน้อยลงเพราะนั้นการที่ไปทำงานแบบนี้เนี่ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนร่วมกันทำนะครับก็ต้องขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานที่ร่วมกันทำด้วยแล้วก็อยากจะฝากนิดนึงครับว่า
อืม อืม อืมอืมอืม
กระแสข่าวนะตอนนี้เนี่ยบางที
อืม
บางท่านออกมา
ค่ะ
ที่บอกว่าจะตำหนิหน่วยส่วนนั้นนี้ผมว่าทุกคนทำงานนะครับน่าจะ
อ๋อ
เป็นการให้กำลังใจสำหรับคนทำงานกันเต็มที่ไม่ใช่ที่บอกว่า
มากกว่า อืม อืม
เฮ้ยหน่วยงานโน้นไม่ดีหน่วยงานนี้ไม่ดีท่านเองไม่ได้อยู่ในหน่วยงานเหล่านั้นเนี่ยท่านควรที่จะต้องเข้าใจนะท่านวิพากษ์วิจารณ์ในส่วนของความเป็นตัวตนของท่านเองเนี่ยผมว่ามันก็
อืม อืม อืม
มันจะเป็นการบั่นทอนในเรื่องของกำลังใจของคนทำงานมากกว่าก็อย่าทำเลยครับ
อันนี้อีกมุมนึง อันนี้ในฐานะคนทำงาน เอาเป็นว่านะคะคุณผู้ชมค่ะท่านเลขาสทนชบอกแล้วนะคะ มีแผนที่จะทำแต่ป้องกันนะดีกว่าบรรเทา อันนี้เรื่องจริงค่ะ และต้องดูว่าจะเดินยังไงต่อ แล้วก็พายุจรนี่ทางกรมอุตุแจ้งมาไหมคะว่าตกลงจะเข้ามาอีกเมื่อไหร่
ยังไม่มีครับในช่วงนี้ยังไม่มีนะครับเพราะนั้นก็ต้องจับตาดูหลังจากวันที่
อ๋อ
20 ไปแล้วนะครับว่าพายุจรเนี่ยเป็นอย่างไรอะไรอย่างไรตรงนี้
โอ้ นั่นหมายความว่ามวลน้ำก็มาพายุจรก็มีถูกไหมคะ
พายุจรก็ยังมีโอกาสแต่ยังต้องจับตาดูหลังจากวันที่
อ๋ออ๋อ
20 แล้วเนี่ยจะมีโอกาสอย่างไรต้องมาดูตรงนี้ครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่ทั้งหมดก็คือสถานการณ์น้ำณเวลานี้นะคะยังไงต้องได้พูดคุยกับท่านอีกเพราะว่าจะลงไปที่อยุธยาด้วยไปตั้งศูนย์ส่วนหน้าด้วยวันนี้กราบขอบคุณนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาใจช่วยค่ะ